สวัสดีนะครับ เข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ FC นี่เนาะ นี่คือสัญชาตญาณของมดนะครับ ซึ่ง โอ้โห ไม่รู้อพยพกันไปไหนนะครับ ตอนนี้ วิ่งกันเดินกันวุ่นวายฝักใฝ่กันทีเดียว นี่เนาะ นี่นะครับ FC ชัดเจนที่สุดเนาะ เขาคงจะหาที่ ทำรังใหม่หรือเปล่า นี่นะครับ กำลังวุ่นวายนะครับ บางตัวก็เดินไปเดินมาเนาะบางตัวก็เดินกลับบางตัวก็เดินไป สบายทีเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ FC ไม่รู้ไปไหนกัน อาจจะมีการฝนตกหนักก็ได้นะ FC นะครับ สัญชาตญาณเขามีโอ้ย นะครับ นี่ไงหมาเตี้ย หมาเตี้ยเลย โอ้ โหหนามากนะครับช่วงนี้ นี่เขากำลังเดิน เพื่อจะทำการนะครับ น่าจะหนีนะครับหรือขนย้ายรังนะครับหนีจากรังหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆมันต้องมีไข่ด้วยนะ ถ้าเอาไข่ไปด้วยนี่ชัดเจนเลยนะก็คืออพยพนะครับ ถ้าเอาไข่ไปด้วยนี่คืออพยพอันนี้น่าจะย้ายรังหรือเปล่านะครับ นี่บนต้นไม้ก็มี นะครับเนี่ย ต้นไม้ก็มีเนาะ โอ้เยอะมากนะโอเค นี่คือต้นยางนะ ไม่โฟกัสตรงนี้ซะแล้ว นี่ วุ่นวายมากนะครับ FC มดดำ นี่เนาะ <coughs> ก็อย่างนี้นะครับ FC ก็ต้องหากันต่อไปเนาะไม่เจอ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะ ก็ ต้องหานะครับ คนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือคนที่ใกล้ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ คือถ้าอยู่ด้วยกันนะถ้าเกิดมีปัญหานะครับ หรือมีผู้ร้ายหรือยังไงเนี่ยนะครับ ยังไงเขาก็ต้องส่งเสียงร้องนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่เห็นกันชั่ว1 นาทีหรือ2 นาทีเนี่ย ต้องเรียกหากันแล้วนะครับ คือเราจะไม่ปล่อยให้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วค่อยเรียกนะ จริงๆแล้วนะครับ เวลา ไปป่าเนาะ ห่างกันแค่ นาทีเนี่ย เราก็ต้องเรียกหากันแล้วนะครับว่าอยู่จุดไหนนะครับ เราจะหากันไม่ให้ไกลกันมาก เนาะ ไม่ให้ไกลกันมาก เพื่อไม่ให้หลงนะครับ คือให้เกาะกลุ่มด้วยกันนะครับ ไม่ห่างเกินไป แล้วอยู่ดีๆนะมาบอกว่าหลงนะครับ หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันโอ้โหมัน ฟังยากอะพูดง่ายๆฟังยากเนาะ ฟังยาก ฟังแล้ว มันไม่น่าเชื่อถือคือ คำกล่าวอ้างนะครับเนาะ คือน้ำหนักมันไม่มีพอ น้ำหนักไม่พอเหตุผลเอาง่ายๆเหตุผลไม่เพียงพอ โอ้โหนี่เยอะมากนะโอเค ก็ต้องสืบหากันต่อไปนะครับ เรื่องนี้ถือว่า ถามว่าใหญ่ไหม ก็ใหญ่นะฮะคนทั้งคนนะครับชีวิต คนเรามันก็มีค่าทุกคนนะครับ ไม่ว่า อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็มีค่าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นครอบครัวเขาก็เป็นห่วง นะครับเนาะ แล้วติดต่อไม่ได้เนี่ยนะครับ โทรศัพท์ก็ <coughs> ติดต่อไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับเนาะ แล้วหลายวันด้วยเนี่ยนะ โอ้อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่ นี่ สี่โอ้โห มดเยอะมากสี่โอ้โหวุ่นวายมากนะครับ มดนี่นะครับเนาะพูดกันตามหลักนะครับ มันมีสัญชาตญาณ ไม่มีตัวไหนที่เกียจคร้านนะครับ มีแต่มดขยัน ฝูงมดนี่คือจะขยันทุกตัว ไม่มีหลบไม่มีอู้นะครับสัญชาตญาณก็คือต้องทำหน้าที่ เป็นกองกำลังจะแบ่ง หน้าที่กัน ชัดเจนนะครับ ตัวไหนเฝ้า ตัวไหนหาอาหารนะครับ ตัวไหนหาที่พักใหม่ สถานที่รังใหม่อย่างนี้เขาก็หากันนะครับ มันแบ่งหน้าที่กันดีมาก นี่ นะเพราะฉะนั้น มดนะครับ ก็เป็นชีวิตที่น่าศึกษามากนะครับ เขาสั่งการกันได้ยังไงนะครับ เขาบริหาร กันได้ยังไงตัวคือพูดง่ายๆเป็นเส้นแสนนะครับ ตัวมดเนี่ย มากเป็นเส้นแสนหลายแสนตัว ทำไมเชื่อฟัง นางพญานะครับเนาะเพราะอะไรเขารู้หน้าที่นะครับ เพราะว่าเขารู้หน้าที่เขาไงนะครับเขารู้หน้าที่เขา ไม่อู้ไม่หลบไม่อู้นะครับ รู้หน้าที่ว่าหน้าที่ไหนควรจะทำหน้าที่ไหนไม่ควรจะทำนะครับ ไม่พูดเยอะเอาง่ายๆนะ ทำอย่างเดียวไม่พูดเยอะ นี่ FC ก็เอามาถ่ายทำให้ดูชีวิตมดนะครับเนาะ ว่าเป็นยังไง มันวุ่นวาย สับสนเทดีแท้นะครับ นี่เนาะ ก็คลิปนี้นะครับ ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก นะครับ